สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะเด็กๆ
็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูม่อนแล้วก็
คุณครูอุ๋มค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะครูม่อนกับคุณครูอุ๋มมีกิจกรรมสนุกๆในการทดลองวิทยาศาสตร์มาฝากเด็กๆค่ะ และเป็นกิจกรรมที่เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ทำกันได้ที่บ้านค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักอุปกรณ์กันก่อนค่ะเด็กๆ สิ่งแรกนะคะคือ สีผสมอาหารค่ะ วันนี้ที่คุณครูเลือกใช้มีสามสีค่ะ คือ สีแดงค่ะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน และสีเหลืองค่ะ แต่เด็กๆสามารถใช้สีอื่นก็ได้นะคะ ตามใจเด็กๆเลยค่ะ และสิ่งต่อไปคือ น้ำเปล่าค่ะ แก้วค่ะ แก้วพลาสติกก็ได้นะคะเด็กๆ จะได้ไม่เป็นอันตรายค่ะ และที่สำคัญเลยคือจะต้องมีทิชชู่นั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการทดลองนั้นมีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ
เด็กๆคะเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เด็กๆนำน้ำเปล่าใส่ในแก้วพลาสติกใสนี่ค่ะ ใส่ไปพอประมาณนะคะเด็กๆ แก้วที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองเราเว้นไว้ ไปใบที่สามค่ะ ต่อไปค่ะ ใบที่สี่เราเว้นไว้นะคะ ไม่ต้องเติมน้ำ เติมใบที่ห้าค่ะ
เอ๊ะแบบนี้ก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองที่บ้านช่วยได้ไหมคะครูอุ๋ม
ใช่เลยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ใบที่หกเราเว้นไว้ แล้วใส่ใบที่เจ็ดค่ะ อ่า เด็กๆดูนะคะ เราใส่น้ำไปในแก้วใสพร้อมกันแล้ว เท่าๆกันแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ คราวนี้เราจะมาหยดสีใส่ลงไปในแก้วที่มีน้ำค่ะ เริ่มหยดได้เลยค่ะคุณครูม่อน
ได้ค่ะคุณครูอุ๋ม
ผมจะเอาสีแดงก่อนนะคะ ตามด้วยสีฟ้าหรือน้ำเงินของคุณครูม่อนนะคะ หยดไปเลยค่ะลูก อ่า แล้วก็ต่อไปสีเหลืองนะคะเด็กๆค่ะ
ได้ค่ะ ครูม่อนช่วยนะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ดูนะคะ เอ๊ะพอประมาณไหมคะ เดี๋ยวเติมสีเหลืองอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นใช้ที่คน คนเลยค่ะเด็กๆค่ะ นี่นะคะ อ่ะ อ่าได้ โอเค อ่ะ ต่อไปคุณม่อนคนสีเหลืองกับสีฟ้าค่ะ
ค่ะ หากเด็กๆไม่มีที่คนแบบนี้นะคะ สามารถหาอุปกรณ์แทนง่ายๆที่บ้านได้ค่ะ อย่างเช่น ช้อนหรือว่าตะเกียบค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆ เรานำทิชชู่มาม้วนให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ ครูม่อนช่วยได้เลยค่ะ
ได้ ค่ะ
นี่นะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ สองอันนี้ชิดกันด้วย เด็กๆคอยสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นกันไหมคะว่าน้ำได้เคลื่อนที่มาแล้วค่ะ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมน้ำเคลื่อนที่มายังแก้วที่ไม่มีน้ำได้คะเด็กๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าทิชชู่มีคุณสมบัติสามารถดูดซับน้ำได้ดีนั่นเองค่ะเด็กๆ และทิชชู่ยังมีช่องว่างระหว่างเส้นใยนะคะเด็กๆ ทำให้ดูดซับน้ำได้ดี เช่น เวลาที่เด็กๆทำน้ำหก เราใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำ น้ำก็จะแห้งภายในรวดเร็วเลยค่ะเด็กๆค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังคุณครูอุ๋มสรุปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่สีกันเลยดีกว่า ว่าแต่ละสีนั้นเมื่อผสมกันแล้วเราจะได้สีใหม่สีอะไรบ้างค่ะ สีแรกนะคะเด็กๆ จากสีแดงและสีเหลือง เมื่อสีวิ่งเข้ามาหากันหรือว่าผสมกัน สีที่ได้ใหม่คือ สีส้มนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ และสีต่อไปค่ะ เมื่อสีเหลืองและสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินมาผสมกันเราจะได้สีใหม่ก็คือ สีเขียวนั่นเองค่ะ และต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ เมื่อสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ผสมกับสีแดง สีที่ได้ใหม่คือ สีม่วงนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สีที่ได้ใหม่สดใสสวยงามมากๆค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกๆกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองมาทดลองทำวิทยาศาสตร์ง่ายๆกับคุณครูกันนะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีอะไรดีๆอีกไหมคะคุณครูม่อน
มีแน่นอนค่ะคุณครูอุ๋ม
เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูม่อนและคุณครูอุ๋มจะหากิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ